Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
เล่นเหงื่อซกทั้งวัน เหม็นอับ แต่ดูนั่น น้องยังหอมนานอยู่เลย เพราะใช้ดาวนี่มิสทีคที่หอมสองเท่า หอม นานเกินคาด ดาวนี่
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่กันแดดพอนส์ ยู วี Miracle ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกและไนอาซอซินอลเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องแดด พร้อมพลังอัพผิวดูใส ห้าสิบ เท่า ช่วยปกป้องผิวดูใสใกล้จุดท้าลอง Pond's Miracles Happen
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า สดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์
จัดไปค่ะ
พร้อมลุยทั้งคราบโคลน คราบเหงื่อ คราบเลือด แอฟไม่กลัว ใหม่ Breeze Excel พร้อม Smart Clean เทคโนโลยี ช่วยขจัดห้าคราบหนักซักยาก กลิ่นหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่ Breeze Excel
ต้องเติมความแซ่บ ตาหน่อยป่ะ ตื่นมาแต่เช้า เรียนไม่มีพัก การก็ต้องเริ่มต้อง save โลกทั้งใบแลนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna
จุดตรงนี้อ่ะจุดตรงนี้ จุดตรงนี้
ช่วยหนูหน่อยแม่ โอ้ยจุดไหนก็ต้องทานะคะใหม่ซิตราธนาคาผสาน เอ เอช เอ และวิซีช่วยลดเลือนจุดดำ boost ผิวดูเนียนใส พร้อมกันแดด
ซิตราธนาคาต้องทานะคะ
ใหม่ซิตรา
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย